หวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งซ้าย พี่น้องฝั่งขวา หรือว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทางต่างประเทศก็ดีนะพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ต้องขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณแล้วก็ขอบใจอีหลีพี่น้องเนาะที่พี่น้องเสียเวลามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องอืม โอ้เมื่อวานพี่น้องเนาะ ที่น้องไปรับรางวัลไหมพี่น้องเนาะ โอ้ เขาก็ได้เห็นภาพความประทับใจหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะโอ้เนาะ ซึ่งผมไปไปไปได้ยินเพลงเพลงหนึ่งมาพี่น้องโอ้ฟังแล้วมันเข้ากับเข้ากับชีวิตของน้องคำหล้าพี่น้องเพลงนี้อย่างวะ เขียนฝันไปข้างฝาไหมพี่น้องพี่น้องเคยไปฟังบอกโอ้ม่วนพี่น้องนะ ฟังแล้วผมนึกภาพไปเอ้านึกภาพน้องคำหล้าตามเนี่ยออกมาเลยพี่น้องนะ เขียนติดฝาห้องไว้คงสู้ไหว ลูกต้องทำให้ ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่อ เข้ากรุงเสียงดวงเดียวได้ เฮ้ยมัน มันเข้ากับ ชีวิตของเด็กบ้านนอกนะพี่น้องเนาะเพลงพี่น้องเนาะอืมแล้วก็มันให้กำลังใจไปในตัวความพี่น้องอืม เด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่งที่เขามาดิ้นรนมาต่อสู้นะ ซึ่งพรสวรรค์บ่มีพี่น้อง หูแต่ว่าเจ้าของน่ะมักพี่น้องหูแต่ว่าเจ้าของมักในการร้องการล่ำโดยใส่พรแสวงพี่น้อง โดยพ่อยพรแสวงดิ้นรนหาสิ่งที่เจ้าของอยากเสียได้มากพี่น้อง เอ้ยคือน้องคำหล้าพี่น้อง น้องคำหล้าเนี่ยพรสวรรค์นี่มีอยู่แต่บ่มีบ่หลายพี่น้องนะแต่ว่าพรแสวงน้องเขามันหลายพี่น้องอืม น้องดิ้นรนเพื่อสิ เพื่ออยากเป็นนักร้องอ่ะคือน้องอยากเป็นนักร้องน้องก็ต้องแสวงหานะเขาว่ามีอหย่างอยู่ใส่น้องก็แสวงหาเออพยายามแสวง cover ออกมาเพ่ง เพลงไหนที่มันเป็นกระแสน้องก็พยายาม cover มา เออเวทีใดไปไหนโอกาสน้องก็พยายามไปหา แสวงหาพี่น้องแสวงหาจนมาฮอดมือนี่แหละพี่น้องนะ <laughs> นี่คือพรแสวงพี่น้องนี่คือพรแสวง พรแสวงล้วนๆพี่น้องเออ ซึ่ง จนมาฮอดมือที่น้องได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าพี่น้อง เนี่ย รางวัลอันทรงคุณค่ารางวัลกินนารีทองครั้งที่เก้าพี่น้องเออ น้องก็ได้เข้าไปร่วมกับโอ้หลายๆคนหลายๆฝ่ายพี่น้องนะบ่ว่าที่เป็นดาราบ่ว่าที่เป็นนักร้องหลายๆสาขาหลายๆอาชีพพี่น้องนะ ซึ่งมันเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าพี่น้องนะในเวทีอันทรงเกียรติเออครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้องครั้งหนึ่งในชีวิต ของเด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่ง นั่นบ่พี่น้องไผที่ไปคิดล่ะพี่น้องเอาไผที่ไปคิดนั่นบ่ <laughs> ไปที่ไปคิดว่าน้องคำหล้าที่สามารถแม่นบ่ ได้ก้าวเดินเข้ามาย่างพรมแดงน้ำบ้านน้ำเมี่ยงเพิ่นพี่น้องเออสิมาเสิร์ชนาสู้ตาได้ถึงขนาดนี้แม่นบ่ล่ะ โอ้ยหลายๆช่องพี่น้องนะเพิ่นซื้อไปทั่วโลกหมู่บ้านนี่พี่น้องนะ <laughs> อืม นั่นก็ คือน้องสามารถสยบได้อ่ะพี่น้องนะ สยบพวกดาวมงดราม่าสิ่งต่างๆได้ไปหลายไปขันนึงเนี่ยนะพี่น้องนะเออแต่กี้ตะกอนนะ หาว่าพวกกลุ่ม เอฟ ซี ของน้องคำหล้าเนี่ยมโนแม่นบ่ล่ะเออลังมันทิพย์แล้วถ้าเพิ่นสิเว้าที่ว่าไปพี่น้องนะซึ่งสามารถน้องก็มาการันตีได้ให้เห็นเลยพี่น้องแม่นบ่ <laughs> มันบ่เป็นทิพย์แม่นบ่มันบ่เป็นมโน <laughs> แต่ว่ามันเป็นความจริง <laughs> มันเป็นเรื่องจริงนะอืมมันมันเรื่องจริงนะยอมรับความจริงได้แล้วนะเออยอมรับความจริงได้แล้วนะ มันคือความจริง <laughs> มันคือความจริงนะมันคือความจริงนะอืม ซึ่ง หลายๆช่องละเพิ่นได้ถ่ายทอดออกไปทั่วโลกละเออไปเบิ้งไปเบิ้งนะขันว่ามันเป็นความจริงเด้อ <laughs> มันคือความจริงนะน้องได้รับก็รับของจริงนะเออ รางวัลกินนารีครั้งที่เก้าพี่น้อง ถึงโตความเสียของผมเองนะพี่น้องเด้อไทบ้านท่ายมนี่เสียเลขเก้าพี่น้อง เออ ยึดถือเลขเก้าเป็นเลขมงคลสำหรับไทบ้านท่ายมนี่พี่น้องผมว่าเลขเก้านั้นหมายมันเหมือนหมายถึงว่าเฮาจะก้าวหน้าพี่น้อง ก้าวเห็นบ่ก้าวหน้าอย่างเดียวพี่น้องอืม เออมันบ่เป็นเรื่องบังเอิญเด้น้องคำหล้านะ <laughs> ครั้งที่เก้าน้องได้รับเป็นบ่ แล้ววันที่ยี่สิบเก้าเอ้า <laughs> มันเป็นเก้าเก้าซะบ่วันนี้พี่น้อง <laughs> วันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยอืมก็คือมื้อนี้แล้วพี่น้องน้องก็จะได้ไปสัมภาษณ์อยู่อสมทนะ ซื้อออกไปให้คนทั่วโลกได้เห็นได้ฟังอีกพี่น้องนั่น อ้าวเก่าๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นั่นล่ะพี่น้องนะ แล้วก็ที่ทิ้งที่ประทับใจที่สุดนะพี่น้องเนาะ เฮาได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือกับพ่อพ่อแม่แม่นะพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะที่เพิ่นไปให้การต้อนรับไปเป็นหมู่เป็นพวกน้องคำหล้าแบบว้านะเห็นแล้วมันอบอุ่นพี่น้องเห็นแล้วมันอบอุ่นนะ เห็นแล้วมันอบอุ่นพี่น้องนะพวกเขาที่อยู่ไกลๆเฝ้ามองอยู่เนี่ยมันก็มีรอยยิ้มพี่น้องนะเออพวกเขาเฝ้ามองอยู่เขาก็มีรอยยิ้มมีความอบอุ่นนะเออ หรือว่าพ่อพ่อแม่แม่หรือว่า กลุ่มยูทูบเบอร์ที่ไปกับน้องก็โอ้เอาใจใส่ดีครับพี่น้องนะเออเอาใจใส่ดีนะพี่น้องเนาะอืมนั่นเป็นคือความหักความหักที่บริสุทธิ์นะ ความหักที่บริสุทธิ์หักบ่หวังผลประโยชน์หักบ่มีแนวแอบแฝง <laughs> หักด้วยใจอะพี่น้องหักด้วยใจนะต้องยอมรับพี่น้องเจ้ายอมรับนะโอ้ ซึ่งได้เข้าได้ไปเห็นภาพ ภาพประมวลภาพต่างๆพี่น้องเมื่อวานนี่เนาะโอ้เห็นแล้วมันก็อยากอยากเก็บมาไว้เป็นความทรงจำนะพี่น้องเนาะเออ ไทบ้านท่ายมก็เลยไปแคปเอาช่องนั้นแคปเอาช่องนี้แคปเอาจากหลายๆช่องนะพี่น้องเนาะภาพงามนะพี่น้องเอามาลง เอามาลงไว้ในช่องเจ้าของพี่น้อง <laughs> เพื่ออยากให้ มันเป็นภาพ คลิปคลิปหนึ่งนะฮะมันมี เป็นภาพแบบไรพี่น้องเป็นภาพความทรงจำดีๆพี่น้องเนาะเออไทบ้านท่ายมก็เลยไปหาแคปเอาหลายๆพี่น้องพี่น้องเอามาลงมาในช่องเจ้าของนะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวให้จะไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าที่มีภาพอย่างแน่พี่น้องภาพหนาความประทับใจเพียงพี่น้องน้องแน่เนาะ อืมบรรยายบ่หมดพี่น้องมันบรรยายหมด <laughs> มันบรรยายบ่หมดพี่น้องมันประทับใจนะพี่น้องเนาะเอาจังไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องใจเบิ่งน้ำกันเนาะไปพี่น้อง